คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเตรียมพร้อมบอร์ดเอฟเฟกชุดใหญ่กำลังจัดเตรียมจะขึ้นคอนเสิร์ตพี่แพท Power Pat นะครับตอนนี้มีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาอีก สอง ตัวนะครับผมตัวแรกก็คือ Warm Audio ODD Box นะครับเดี๋ยวผมลองเสียงให้ดูนะเดี๋ยวปิดคอรัสไปก่อนนะครับนี่เป็นเสียง clean นะ กดนะครับมันจะเป็นเสียง overdrive โอ้เป็น overdrive ที่แบบเล่นแล้วมันมากเนื้อเสียงดีมากคุณภาพเสียงมันดีมากเลยครับก่อนหน้านี้ก็ซื้อมาแล้วก้อนหนึ่งแล้วก็ใส่บอร์ดกลางนะฮะทีนี้พอนำมาเล่นเฮ้ยเสียงแม่งดีว่ะจัดมาอีกก้อนหนึ่งนะครับใส่บอร์ดใหญ่เท่ากับว่าผมซื้อ Warm Audio เนี่ยมาสองก้อนนะครับผมตัวนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้คือสมาชิกใหม่ก้อนแรก ใช้เป็นแตกหลักได้สบายครับแล้วก็สมาชิกใหม่ก้อนก็คือ MXR Micro Amp นะครับก้อนนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับก้อนนี้ผมจะใช้ boost ไส้ในของเพลงนะครับพวกลูกตอดลูกอะไรต่างๆนะครับส่วน boost หลักจะใช้คีรีกันนะนะครับเป็น clean boost หลักอยู่แล้วนะครับ เนี่ยสมมติใช้ MXR Micro Amp อะไรประมาณนี้นะครับมันเป็น boost ที่ดีมากๆเลยนะ Micro Amp ตัวนี้นะครับเห็นหลายคนใช้เยอะมากศิลปินก็ใช้นะครับอันนี้คือสองสมาชิกหลักนะครับแค่สองตัวนี้ก็รวมกันหลักหมื่นแล้วนะโอ้โหเจ็บปวดกันทีเดียวครับแต่ว่าเจ็บทีเดียวมันจบไงครับคุณภาพมันดีแอมที่ใช้ test นี่ Skysonic EG10 Pro ใช้ test แค่นี้ครับเนี่ยผมก็ต่อสายจากบอร์ดผมเนี่ยเห็นไหมเส้นเดียวเลยนะครับใช้ test แค่นี้เพราะว่าเรารู้ character เสียงแต่ละตัวอยู่แล้วไงผมก็ใช้ test การทำงานนะครับก่อนที่จะนำไปซ้อมแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตเท่านั้นเองครับผม ประมาณนี้ครับบอร์ดเอฟเฟกต์ล่าสุดปัจจุบันครับ บ๊ายบายครับ